สร้างนิสัยแบบไม่ต้องฝืนใจเรื่องการเงิน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ iSay Sayhi รายการที่จะเปลี่ยนเรื่องเงินเป็นเรื่องง่าย และเปลี่ยนความกลัวเรื่องอนาคตให้กลายเป็นพลังในการวางแผนชีวิต และขณะนี้ทุกท่านอยู่กับจิน วายจิน ผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องวินัยการเงินนะคะ ที่ไม่ใช่แค่การออมแบบฝืนใจ แต่ว่าเป็นการสร้างระบบเล็กๆ ให้เราทำได้โดยที่ไม่ต้องใช้แรงฮึบเยอะ หัวใจอ่ะอยู่ที่คำว่านิสัยค่ะ เคยไหมคะที่เราอ่ะอยากออมเงิน อยากเก็บเงิน อยากปลดหนี้ อยากลงทุนนะ แต่สุดท้ายก็หมดไปกับค่ากาแฟในทุกวัน หรือว่าของในรถเข็นช้อปปิ้งที่ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อตั้งแต่แรก กระแสอะไรมานิดหน่อยเราก็ต้องมีไปซะหมด ถามว่าจริงๆแล้วเรารู้ไหมว่าเราจะต้องออมเงิน เรารู้ค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องความรู้อ่ะเราไม่เคยขาดเลยเนาะ แต่ว่าเราขาดเรื่องระบบเล็กๆที่จะช่วยให้เราอ่ะทำซ้ำได้ง่ายแล้วก็ต่อเนื่องค่ะ อันแรกเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าวินัยเนี่ยเริ่มจากระบบค่ะ ไม่ใช่แรงใจ พฤติกรรมของคนเราส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากนิสัยนะคะ และนิสัยเนี่ยเท่ากับการวนลูปเดิมๆ ที่สมองอ่ะจำได้ว่า เห็นอะไรบางอย่าง ทำบางอย่าง ได้ผลบางอย่าง รู้สึกดีแล้วก็กลับไปทำอีก เช่น เราเหนื่อย เราเปิดแอปช้อปปิ้ง ได้ของเหมือนเปิดกล่องของขวัญ happy แล้วก็ทำอีก ทีนี้ลองสลับเป็นเวอร์ชั่น วินัยการเงินบ้าง ฟังดูหนักๆนะ อย่าเพิ่งกดผ่านนะคะ ได้เงินแล้วก็โอน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าบัญชีออมอัตโนมัติ เห็นยอดสะสมเพิ่ม รู้สึกมั่นคง แล้วเราก็วนไปทำอีก เห็นไหมคะ ทั้งหมดอ่ะมันไม่ใช่เรื่องของความอดทนเลย แต่คือการวางระบบให้ทำซ้ำง่าย มาถึงวิธีที่สร้างลูปนิสัยแบบนี้กันบ้างนะคะ หนึ่งในระบบที่นิยมกันมากก็คือสูตร ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เนี่ยเป็นรายจ่ายที่จำเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไลฟ์สไตล์ และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการออมหรือชำระหนี้ค่ะ หรือจะลองแบบที่ง่ายกว่านั้นก็ได้นะคะ Pay yourself first เคยได้ยินไหมคะ การจ่ายให้ตัวเองก่อน แค่พอเงินเข้าเนี่ยเราก็หัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเก็บก่อนใช้ แล้วที่เหลือก็เอาไปใช้ให้เต็มที่เลย ใครที่คิดว่ายอด สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเยอะ ค่อยๆเติมค่ะ เริ่มที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือต่ำกว่านั้นก็ได้ค่ะ ให้สร้างนิสัยมาไว้ก่อน ส่วนการสร้างนิสัยที่ยั่งยืน ลองใช้สูตร Q Routine Reward ดูค่ะ ตัว Q เนี่ยตั้งเตือนบนมือถือเลยว่าโอนเงินเข้าบัญชีออม Routine คือโอนทันทีไม่ต้องคิดเยอะ Reward เห็นยอดออมเพิ่ม เขียนขอบคุณตัวเองหนึ่งประโยค รางวัลไม่ต้องใหญ่เลยเห็นไหมคะ แต่ว่าสร้างความชื่นใจให้ตัวเองได้เลย สุดท้ายนี้นะคะ การมีวินัยการเงินไม่จำเป็นต้องเริ่มจากการอดทนอย่างหนักค่ะ แต่เริ่มจากการตั้งระบบเล็กๆที่ไม่ต้องคิดเยอะ วินัยเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เราต้องพยายามสร้างทุกวัน แต่มันคือสิ่งที่เราสามารถวางระบบให้มันเกิดขึ้นเองได้โดยที่เราไม่เหนื่อย วันนี้เลยอยากจะชวนให้ลองตั้งเป้าหมายสั้นๆสักอย่าง เช่น ออม หนึ่งพัน บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา สาม เดือน แล้วค่อยๆพัฒนาเป็นระบบที่เหมาะกับชีวิตเรา ทาง เอ เอ ก็มีสินค้าที่จะช่วยให้คุณออมเงินได้อย่างมีวินัยนะคะ อย่างประกันสะสมทรัพย์ ถ้าใครเป็นคนออมเงินยากอยากจะบังคับตัวเองมากขึ้นกว่านี้ ลองพิจารณาดูค่ะ เบี้ยไม่หายไม่ขาดทุน การันตีผลตอบแทน สามารถคลิกลิงก์ที่ข้างล่างคลิปได้เลยนะคะ ส่วนใครที่อยากให้จินช่วยวางแผนการเงิน สามารถแอดไลน์ด้านล่างมาเช่นเดียวกันนะคะ ขอบคุณที่รับฟังรายการ iSay Sayhi แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า เพราะเราอยากเห็นคนไทยวางแผนการเงิน เพื่อยกระดับความมั่นคงทางการเงินให้มากขึ้น สวัสดีค่ะ